สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแต่เช้าจักหน่อยนะครับ เบิ่งหยัง เบิ่งโครงการต่อไปนะครับพี่น้องโอ้ยมันแดดบ่เห็นหน้าเจ้าของพี่น้องนะครับ โอ้อิหยังเนาะนี่เนาะนะครับ ต้นยางพี่น้องนะครับเอามา1,000ต้นนะครับเพื่อที่เอาไว้ปลูกนะครับ เอาไว้ปลูกนั่นละเดือนพฤษภาที่มาฮอดนี่ล่ะนะครับ ให้ช่างหลายดูแลให้นะครับเบิ่งว่า นะครับมันสิเป็นจั่งใดนะครับเขาเจ้าพาปลูกก็ปลูกนำเขาเจ้าหั้นตั่ว เฮ็ดนำเพิ่นผู้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้ก็ลองเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ ได้บ่ได้ก็ หลายหลายท่านก็ว่าการปลูกยางมันก็ เนาะนะครับ เป็น พืช อนาคตเนาะเพื่ออนาคตเว้าซื่อซื่อว่าอันนี้ล่ะนะครับ เขาเจ้าพาว่า <laughs> ผมก็บ่รู้ดอกเพราะว่าประสบการณ์เฮ็ดอันนั้นอันนี้ผมก็บ่ได้ค่อยมีนะครับบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ใหญ่ขึ้นมาจบโรงเรียนมาก็ไปหาเฮ็ดงานโรงงานหาเฮ็ดงานอันนี้อยู่กรุงเทพไกลพ่อไกลแม่เลยนะครับประสบการณ์ด้านการเกษตรนะครับมันก็เลยบ่มีนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่นะครับผมนะครับ ก็เอามาไว้หลังอู่ช่างหลายนะครับ ไว้หลังอู่ช่างหลาย ให้เพิ่นดูแลให้นะครับ ยาง1,000ต้นครับพี่น้องครับนะครับก็สิไปลงพู้นล่ะ ตรงที่ที่ซื้อ ใหม่นั่นล่ะนะครับแต่บ่แม่นซื้อใหม่ดอกนะครับที่ซื้อมา ได้ปีกว่า2ปีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่า ปกติช่างหลายเพิ่นปลูกมันปลูกมันมันก็ปีต่อปีเนาะไหนสิค่าคนดูแลไหนสิค่า เขาเอิ้นอิหยังอะ ค่าปุ๋ยค่านั้นค่านี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจลองเอายางลงเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ ก็คิดมาโดนเติบแล้วล่ะว่าสิปลูกอิหยังดีนะครับเพราะว่าเป็นที่ ที่ตรงนั้นมันเนื้อที่14ไร่เกือบ15ไร่นะครับ14ไร่เกือบ15ไร่แต่ว่าส่วนด้านหลัง ก็สิเป็นข้าวนะครับปลูกข้าวประมาณ2ไร่แล้วล่ะอยู่ปลูกข้าวแล้วก็เป็นบ่อน้ำอีกอยู่หั้นก็ประมาณ2น่าสิเบิดไป5ไร่เนื้อที่ตรงนั้น นะครับเกือบ5ไร่นะครับเหลือด้านหน้าประมาณ8-9ไร่ นะครับก็สิใส่ยางนี่แหละนะครับ1,000ต้นนะครับ ก็เอามาไว้หลังอู่ช่างหลายครับพี่น้องครับ อู่ช่างหลาย Modify ผู้จัดการผม เฮ็ดอิหยังมื้อนี้พี่มง
ครับ
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้จัดการมงคล <laughs> เฮ็ดอิหยังมื้อนี้คือได้ใส่หมวก
มาซอยสังหลาย
มาซอยช่างหลาย <laughs> มาซอยช่างหลายมื้อนี้ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างครับ มาช่วยกันครับ เราจะรวยไปด้วยกัน
เหรอ <laughs> ขอให้มันเป็นอย่างนั้น <laughs> โอ้ย
ครับ
ห้อยอิหยังคือเชื่อมกับเหล็กข้างบนพู้นบัด มันเบี้ย มันตกเบี้ยเท่าใด ฮะ
48
เบี้ยละ ตกเบี้ยต้น
แถมมาหลายแถมมา
ละ
48ต้องจอง
48 จองบ่
ถ้ามาเอาหน้างาน60
โอ้
60 65
หน้างานนี่หมายถึง
มาถึงว่าเราอยากมาได้แล้วเอาขึ้นรถเลยอะหมายถึงว่าเราไม่ได้จอง
โอ้ แต่ถ้าจองนี่ได้40
48
แสดงว่าหน้างานอัน60นี่คืองาม งามคักแม่นบ่
มันก็จะโตขึ้นมาหน่อย แล้วก็
อ๋อ
เขาก็เรียกราคาได้ไงเจ้าของ
แต่ว่าอันนี้คือเราไปจองให้เขาทำให้
ร้าน แต่เราไปจองตอนนั้นมันยังไม่ถึงฉัตร
อืม
หนึ่ง
เอาไปติดกัน
พอเราไปเอาตอนนี้มันก็ขึ้นฉัตรสอง
อืม
แต่ราคาเดิม
หมายถึงว่าไปจองไว้ให้เขาดูแลให้มันต้นใหญ่จั่งซี้น่ะบ่
ใช่
โอ้
คือว่าเขาจะได้รู้ว่า คุณมาเอาแน่ คุณวางมัดจำแล้วเอาจำนวนเท่าไหร่
อืม
เขาก็จะได้ดูแลให้ในระยะหนึ่ง
อ๋อ นั่นล่ะเนาะ
ก็จะนัดวันเลยพอ
ก็เลย
จอง
ได้เบี้ยละ48เขาคือบ่ให้40โลดซั้น
เออนี่ละสิแม่น
ถ้าแปะตามาก็30กว่าแล้วเหมือนกัน
ออกแม่น
แต่ว่าคนใต้เป็นเจ้าของ
อ๋อ
คนจังหวัดตรัง
เขาเจ้า คนใต้เขาเจ้าก็สิถนัดเรื่องยางเนาะ
ครับ 5,000นี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บเพราะเวลาเขาสั่งมาเขาสั่งมาทีละ20,000 30,000ต้น
เขาสั่งมาจากใต้
สั่งมาจากใต้เราไปจอง5,000นี่จิ๊บจิ๊บเลย
นี่สไตล์มันเอา
มันก็จะมีระดับชั้นความสูงความใหญ่ แล้วก็จะมีสองสามสายพันธุ์ที่เขา
อืม คือบ่เอาต้นส่ำแขนนี่มาโลดอะ
มาให้เราเลือก
ดีเลยเนาะแต่ว่าข้าวเดียวได้เป็นอันนี้เนาะ
ไอ พันธุ์ที่ว่า น้ำยางเยอะ
อยู่เลย
ต่อต้นน้ำยางเยอะ
โอ้ย
แต่ว่าต้องดูแลรักษาอีกแบบ
แต่สองซัดนั่นแต่ผู้ขายต้นละ70 บาท
สอง อันนี้จักสัตว์นี่
ยัดเดียว
อันเดียว
ถ้าต้นสูงๆมาสองยอดแล้วมัน
ชัดกว่า <laughs> กำลังขึ้นฉัดสอง
อืม
ต้นยาวๆสองอ่ะ
ตัวยาวๆสอง
มันสองยอดแล้วเรียกสองสัตว์มันจะขึ้นทำแตกมากกับยอดสาม
นี่แหละพี่น้องนะครับ เราเอามา
ราคานี้ไม่ได้ มันจะมีสองสัตว์อยู่ประมาณสัก300ต้น นอกนั้นมีสัตว์เดียวกำลังสิแตก
นี่แหละพี่น้อง
ยอดออกมา
ให้ช่างหลายเลาดูแลรดน้ำรดน้ำเอา เอาน้ำมาใส่ละบาดรดบาด
น้ำประปาแล้ว
นี่บ่
รดมื้อละ2 ชั่วโมง ตอนเช้าถ้าหมอกลงแห้งเขาให้ล้างใบออก
เป็นหยังคือล้าง
ผลแรกจะต้องฉีดยาฆ่าเชื้อราเพราะมันมาน้ำหนัก นี่ต้นนี้ที่ว่าของ
เขาตัดกิ่งมาบ่นี่
เขาถามนะ
ฮะ
เขาตัด
เราปลูกจั่งใดบัดนี้เอาลงลึกบ่บัด
ลงฮอด ฮอดปากสุมเลยดีจะพูดถึงมันไม่ผมฮอดตรงนี้ อย่าให้ถึงนี่ให้อยู่ประมาณนี้
ผู้ใดล่ะสิไปปลูกช่วยบัด
โอ้ยจะปลูกมาละ500ต้นก็ได้ อันนี้สองสัตว์ อันนี้สัตว์เดียว
ไปเบิ่งแล้วบ่รถไถอะ
นี่ดิ พี่ไอ้พี่ไอ้นี่ดิ
ฮะ อิหยังเกาะ
พี่ไอ้นี่ดิใคร
บ่แม่นรถไถที่เอาไปเฮ็ดแหม
บ่เลี้ยว
รถไถพรวนดินต้นอิหยังซั้น
ต้น ลูกท้อไม่ท้ออันนี้สองเนี่ยอันนี้พอดีปลูกก็ พอหาเพื่อนไว้ เดือนพฤษภามันพอดีนี่กำลังออกต่อชัดที่สาม แล้วต้องพาไม้อีกพันไม้ พาไม้ไปเสียบหลุม เดี๋ยวโทษให้บักเบิ่มพาไม้ไผ่ไว้ให้
ปลูกยางครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหา
อันนี้ก็นี่กำลังออกชัดเดียวกำลังออก เป็นน้อยกำลังออก
ต้นน้อยก็มีบ่เดะ
อันนี้สัตว์เดียวปกติไปจองก็ให้แค่สัตว์เดียวอันนี้เลยไปตกลงกันเถียงกันอยู่ ประมาณ เกือบ2-3 ชั่วโมงเขาเลยตัดสินใจให้เดือนนึง
เนี่ยครับพี่น้องนะครับเบี้ยยางเอามาแล้วนะครับ
ตัวนั้นออก
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อะนะครับเดี๋ยวก็จังติดตามตอนต่อไป
อันนี้
ครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ ลงซ้ำนี้ครับพี่น้องนะครับก็ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเรานะครับสิเฮ็ดอิหยังต่อไป นะครับนั่นก็คือปลูกยางนั่นเองนะครับ 1,000 ต้นนะครับ ลงเนื้อที่ตรงนั้นละตรงที่มันโล่งๆกันละพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังที่ให้ ช่างหลายเพิ่นไปปรับดินเคลียร์ดินไว้นะครับปรับพื้นที่นะครับว่ามันต้องเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่าดินตรงนั้นรู้สึกว่ามันสิต่ำๆน้ำแรงมากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับนะครับฝากแหน่กันแล้วกันครับรถแห่เจริญศิลป์รถแห่เขมกมลชัยนะครับ มีการมีงานโทรเอิ้นใส่เอิ้นหาครับ 0989491169 นะครับพร้อมไปให้บริการพร้อมไปส่งมอบความสุขนะครับพี่น้องฮอดหม้องฮอดบ่อนกันแล้วกันนะครับเอาฟังคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ